หิมะตกอะ เห็นบ่ค่ะ ป่วยๆ ตื่นมาหิมะตกเสย เฮ้ย หนาว เอ้า ส่ำนี้ก็เอาวะ ว้าย อุตส่าห์เว้าว่าหิมะบ่ตก วันคริสต์มงคริสต์มาสบ่ตกซ้ำ มาตกเอาหยังมัน ว้าย ลูกชายข่อยบ่หนาวบ่บัดนี้ พรุ่งนี้ก็วันเกิดพักขพงศ์ ปรี๊ด พักขพงศ์มากับหิมะเหรอคะ หิมะเปียก เป็นหิมะเปียก